Step วัน บทที่ ยี่สิบเอ็ด ความอารี เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ ในธุรกิจเครือข่ายท่านกำลังทำงานกับคนเป็นจำนวนมาก เราต้องอาศัยกำลังคน ในการจะประสบความสำเร็จ จึงขอคัดลอกข้อความตอนหนึ่งของหนังสือจดหมายถึงลูก เขียนโดยพระพุทธวรญาณ อดีตรองสมเด็จพระราชา คณะเจ้าอาวาส วัดกวินสรารามราชวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีดังนี้ กำลังคน ได้แก่แรงสนับสนุนช่วยเหลือในการกระทำทุกด้านที่มาจากพวกพ้อง เพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ที่ให้ด้วยความเต็มใจโดยอาศัยไมตรีจิต ความไว้วางใจและความเชื่อถือ วิธีหากำลังคนย่อมหาได้ด้วยการสร้างไมตรีจิต มิตรภาพและภราดรภาพจากคนทั้งหลาย ตั้งแต่คนใกล้ที่สุดขยายออกไปจนถึงคนที่ไกลที่สุดตามลำดับ โดยการปฏิบัติตนให้อยู่ในคุณธรรมสี่ประการคือ หนึ่ง มีความอารี เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ สอง พูดจาน่ารัก สาม ชอบช่วยบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่น สี่ วางตนเสมอต้นเสมอปลาย ความอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นอาการที่มาจากจิตใจที่ยอมรับรู้ความปรารถนาของผู้อื่น เหมือนกับความปรารถนาของตนเอง ตนเองอยากกินอยากใช้สิ่งใดก็อยากให้คนอื่นได้กินได้ใช้สิ่งนั้นบ้าง จึงแสดงการกระทำออกมาในรูปแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ จึงจะเป็นที่พอใจเป็นที่สบายใจของตนเอง การให้กับการได้เป็นเหตุผลของกันและกันคือการให้เป็นเหตุการได้เป็นผล เมื่อท่านมีการให้ก็ต้องมีการได้สิ่งที่มีค่าสูงยิ่งในชีวิตของสังคมโลกคือน้ำใจ ซึ่งนำความดูดดื่มเยือกเย็นลึกซึ้งยิ่งกว่าสิ่งทั้งหลายมาให้แก่ผู้รับ การได้น้ำใจจากผู้ใดเป็นการได้ทั้งหมดจากผู้นั้น การได้น้ำใจนี้เป็นผลของการให้ด้วยความตั้งใจ สงเคราะห์ช่วยเหลือโดยใจจริงปราศจากการหวังสิ่งตอบแทน ส่วนการให้ที่หวังการตอบแทนเป็นการให้ที่จะทำให้ผิดหวังทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้นลูกจงให้แก่ผู้ที่ควรให้ ในเวลาที่ควรให้โดยไม่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนใดๆจากเขา แม้เพียงคำว่าขอบใจหรือขอบคุณแล้วลูกจะได้มากที่สุด ถึงไม่ได้จากผู้ที่เราให้แต่ก็จะต้องได้จากคนอื่นและเป็นการได้อย่างมหาศาลจริงๆ พ่อมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการให้ในลักษณะของความอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั้นเป็นบันไดขั้นต้นของชีวิตในสังคม จุดเปลี่ยนของสหัสวรรษในวันที่หนึ่งมกราคมนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราควรนำเอาความอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาปฏิบัติให้เป็นนิสัย ท่านจะได้กำลังคนอย่างมากมายและเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถนำท่านสู่ความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย ซึ่งมีพื้นฐานอยู่ที่การให้ แล้วท่านจึงจะเป็นผู้ได้รับในลักษณะทวีคูณ